เก่งยังมาได้แต่ที่มีปัญหาคือหมอนี่ครับ
ทุกคนเตือนแล้วครับ แต่ผมมั่นใจในน้องเผือกผม
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับแพร่มนะครับ วันนี้ อ่ะ เห็นแล้วข้างหลัง พามาแพร่มกันเรื่อง พาคุณปู่ เดินทางพันกว่าโลเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็ทริปนี้ทุลักทุเล ไม่ไม่เชิงทุลักทุเลหรอกมัน มันเดินทางไกล
ครับ
อ่ะ เราแผนกันเดินทางไปที่ไหน
เพชรบูรณ์พี่
เพชรบูรณ์ภูทับเบิก
ภูทับเบิก
โอ้โห ทริปแรกทริปแรกของกลุ่มชวนกันไปก็ขึ้นเขาที่ชันมากทริปเนี้ยส่วนใหญ่ของในกลุ่มเราตั้งใจว่าจะขับมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับขับมอเตอร์ไซค์
เออส่วนผมเนี่ยขับเป็นรถ service
รถ service ไป service คนอื่น
คนอื่น service ผม เอารถเก๋งไปขับยาริสไป ทีนี้คันที่เก่าที่สุดเลยก็เป็นคันนี้เป็น Yamaha Rxs เตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไป
ก็เอาไปเซ็ตอ่าดูเครื่องอะครับ
ดูเครื่อง
ว่ายังดีไหมอะไรไหมแล้วก็
ดูยาง
ใช่ครับดูยาง
เบรก
เบรกแล้วก็เปลี่ยนสเตอร์ครับพี่เพราะว่าตอนแรกมันรู้สึกสามหก
อ่า สามหกเป็นไหลปลาย
เอ่อต้นครับต้นจะมาครับ
เอาต้นมา
ใช่ครับขยับให้เล็กลงเป็นสามสี่ปลายก็มาหน่อยวิ่งทางดำใช่ครับเออต้องบอกก่อนว่าคันเนี้ยจริงๆมันเซ็ตเป็นไว้แบบขี่ในเมืองครับพี่
อ๋อ เวลาเราตรงไกลๆใช่ไหม อืม การจูนน้ำมันการจูนอะไรใช่ไหมไม่ไม่ใช่แบบรอบจัดมาก
ใช่ครับการจูนน้ำมัน ใช่ครับการจูนน้ำมันกับสเตอร์ก็คือขี่ในเมืองรอบต้นมันต้องจัดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า ไม่ได้ซัดรอบ
ใช่ไม่ได้แบบไหลปลายยาวๆทางยาวเลยครับ
เกียร์ อืม สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นตั้งแต่สตาร์ทรถ ไฟกระชาก ไฟท้ายขาด โอ้โห ก็ต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นรถโบราณ รถเก่าสมัยก่อนมันใช้ไฟหกโวลต์
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันอะไหล่ไฟหกโวลต์เนี่ยมัน
หายากหาไม่มีครับ
หายาก ก็เลยต้องแปลงไฟเป็นสิบสอง มันน่าจะเป็นจังหวะกระชากตอนสตาร์ท
ใช่ครับไฟแรงไป
ใช่ไหม ไฟแรงเป็นแบบ คือสิบสองมันก็ไม่สิบสองมันปุ๊บไปก่อนแล้วมันค่อยกลับมา
ใช่ครับ
ไฟก็ขาดก็เปลี่ยน ระหว่างที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปเนี่ย มันก็จะวิ่งผ่านเส้นวิภาวดี
วิภาวดีครับ
ออกไปทางรังสิตนู่นใช่ไหม
รังสิต
จนไปถึง
สระบุรีลพบุรี
ลพบุรีสระบุรีก่อนลพบุรี เริ่มรู้สึกว่าน้ำมันลงไม่ทัน
ใช่ครับเอ้ยน้ำมันลงไม่ทันเนี่ยรู้สึกตั้งแต่ตอนซัดยาวๆปทุมแล้วครับ
อ๋อ มันน่าจะเป็นเรื่องการจูนน้ำมันเซ็ตในการวิ่งทางไกลเนาะ
ใช่ครับ ใช่ก็เลยดึงโช้คขี่ไปก่อน
ดึงโช้คขี่เพื่อให้น้ำมันมันไหลเร็ว อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็สิ่งที่เจอสิ่งที่ว่าเป็นประสบการณ์บอกเล่าในการถ้า
ครับผม
จะวิ่งทางไกลกับวิ่งในเมืองเนี่ย ถ้าเป็นรถเก่าที่มันต้องเซ็ตคาบูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม ก็เลยตัดสินใจ
แวะร้านโอ้
หาอู่ ล้างคาบูจูนให้เขาจูนให้ใหม่
ครับ ใช่จูนน้ำมันให้ลงเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ ทีนี้วิ่งยาวเลย มีหมอบด้วยนะ คุณปู่หมอบ จี๊ดมาก ขับยืนพื้นที่เท่าไหร่คันนี้ตอนตอนเวลาเดินทางไกล
ประมาณแปดสิบครับถ้าถ้าตามไมล์นะพี่ถ้าตามไมล์คันนี้อยู่ประมาณแปดสิบครับ
อ่า แปดสิบ
แปดสิบเก้าสิบประมาณนั้นครับ
แล้วลากถึงร้อยบ้างไหม
เกินก็มีครับ
อ่า เป็นไงคุณปู่ซิ่งอยู่ ไปถึงร้อยก็ยังได้อยู่ เรา เราขับรถ ประมาณร้อยโลร้อยโลนิดๆแล้วก็พักทีร้อยโล
ใช่ครับ
พักประมาณสามสี่ที
สามสี่ทีประมาณนั้น
อืมซึ่งก็มีปัญหาเดียวเลยในเรื่องเครื่องยนต์ที่ไปก็คือ ตอนช่วงร้อยกิโลแรกที่รู้สึกว่าน้ำมันลงไม่ทัน
ใช่ครับ
แล้วก็แวะจูน
แวะจูนก็
พอจูนก็ที่นั้นก็
ไหลยาวเลยครับ
ไม่มีไหลยาวจนไปถึงตีนเขา
ตีนเขา
ขอบอกว่าเซอร์ไพรส์มากรถคันนี้ถึงตีนเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่คันที่มีปัญหาคือโตโยต้ายาริส พออีกเจ็ดสิบโลจะถึงตีนเขา ความร้อน ได้ขึ้นมาเตือนนิดนึงพอ อ่าต้องต้องเท้าความไปก่อนนิดนึงว่ายาริสก็เป็นรถเก่าคันนึงแล้วเป็นรถปีศูนย์เก้า เครื่องมันก็ไม่แน่นเหมือนเดิมแล้วเรื่องอาจจะมี โก่งมีอะไรอาจจะไม่ถึงโก่งอาจจะมีฝาผุนิดๆหน่อยๆน้ำระบบน้ำอะไรมัน มันไม่เหมือนเดิมแล้วยังยังไม่ได้ maintenance เต็มระบบ ก็ไปได้แต่ก็มีความร้อนขึ้นนิดนึงพอความร้อนขึ้นแบบในรอบที่ประมาณเราวิ่งความเร็วมาละ ร้อยยี่ร้อยสามเนี่ยเริ่มขึ้นปุ๊บเราก็ถอยมาวิ่งประมาณ เก้าสิบร้อยหนึ่งก็ไปได้ยาวๆแวะพักตรงเซเว่นตรงตีนเขาภูทับเบิกจอดพักเพื่อให้เครื่องบนยนต์มันได้พักหน่อยเนาะเพื่อที่เราจะ ขึ้นภูทับเบิก
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับพี่ว่ารถผมจะรอดไหมพี่
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เราให้ภาพตัดสิน พร้อมไหมครับ
พร้อมนิดหน่อยครับ
โอเค เดี๋ยวไปเจอข้างบนนะฮะ หวังว่าจะเป็นข้างบนนะฮะ
ข้างบนครับข้างบน
ขึ้นได้สบายมาก
ขึ้นได้ ขึ้นไหน
ขึ้นดอย
เป็นไรใส่รองเท้าผ้าใบวิ่งได้
อ๋อ โอเคไป วิ่งได้ ปล่อยมันไปคนเดียวอะไรเงี้ยเหรอ ลงไปเข็น
คิดว่าใครจะเป็นคนเข็น
ไป โอเค <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูภูทับเบิกอยู่ข้างหน้าครับ ไป
ซึ่ง เราไม่เคยขึ้นกันเลย
ใช่พี่ไม่เคยขึ้นเลยครับ
มีพี่โบ๊ท พี่ใหญ่ในกลุ่มเราคนเดียวที่ที่เคยขึ้นมาก่อน เขามันสูงนะมันชันนะแล้วมันจะสักแค่ไหนวะ
<laughs> ใช่
เออ ที่ขึ้นจอดรถฟอร์จูนเราก็ลุยมาหกชั้นแล้วมันจะสักแค่ไหนเชียว ก็ลองพอแล้วก็ขึ้นไปดู ขึ้นไป ได้ประมาณห้ากิโล คันนี้ยังเฉยๆ <laughs> คันเดิมที่มีปัญหาคือยาริส ความร้อนขึ้นต้องจอดพัก
ครับ
ปึ้ง ความร้อนขึ้นก็จอดเอาพัดลมเป่า เปิดฝากระโปรงถ่าย ไปอีกสักห้าโล ความร้อนขึ้นอีก โอ้โห ทุลักทุเลมาก แต่ไม่ใช่คันนี้นะ ขอบอกว่าคันนี้วิ่งฉิวทั้งไปแล้วกลับเลย แต่กลายเป็นยาริสรถที่สภาพเครื่องไม่สมบูรณ์แล้ว พอรอบเครื่องมันจัดๆหน่อยทันใช้กำลังเยอะ ความร้อนมันก็เลยขึ้น
เก่งเป็นไงบ้างครับ มีปัญหาไหมการขึ้นดอยสูง ยังขึ้นมาได้นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ความสูงประมาณนี้นะครับผม เก่งยังมาได้ แต่ที่มีปัญหาคือหมอนี่ครับ
ทุกคนเตือนแล้วครับ แต่ผมมั่นใจในน้องเผือกผม
เวลาจะออกต่างจังหวัดพวกนี้มันต้องแบบจริงๆมันต้องเช็คดีๆนะพี่
อ๋อ ใช่ถูกแล้ว อย่างคันนี้ทำถูกแล้วแต่ยาริสไม่เช็คเลย
ครับ
ขอสารภาพอย่าง ไม่เช็คแม้กระทั่งลมยาง <laughs> เติมน้ำมันขับอย่างเดียว โอ้โห ไปจอดประมาณสามรอบ จนถึงที่พักที่จองไว้ เขาว่ามันกี่ร้อยร้อยกว่าโค้งใช่ไหม
ร้อยสิบเอ็ดโค้งครับ
ร้อยสิบเอ็ดโค้ง ต้องขอบอกว่าโกรธคนจองที่พักมาก ไม่จองสูงสุดเลยให้กูเก็บทุกโค้งเลย
สุด
โอ้โห แล้วก็ไอตัวนี้ไปด้วย ใช่ไหมจ๊อบ ไปเที่ยวกับเขาด้วย นั่งยาริสไปเที่ยว ได้ยินคำว่าไปเที่ยวไม่ได้เลย ไปเที่ยวด้วย พอขึ้นข้างบนแล้วก็เราอยู่ที่นั่นกัน
สองคืนครับ
สองคืนสองคืน
วันที่สองอ่ะวันไปอ่ะผมขี่คนเดียวใช่ไหมพี่แต่วันที่สองอ่ะ
อ่ะ อ๋อใช่วันที่สองที่เขาเที่ยวกัน
ซ้อนสองนะครับ
ซ้อนสองเที่ยวกันเพราะว่าพี่นอนอยู่ก็เลยไม่ได้เอารถอีกคันหนึ่งไป ก็เลยอีกคนนึงก็ไปเที่ยวกับคันนี้ด้วย
ครับ
โอ้โห
ซ้อนสองขึ้นขึ้นเขายังไหว
ขึ้นเขาไปไปถึงสุดทางเลย
เส้นสันหลังมังกรนะพี่
อ่าเขาเรียกว่าเส้นสันหลังมังกร ก็ยังไปกลับไหวอยู่
ได้ครับ
อืม ไม่น่าเชื่อนะรถเก่าๆนี่ก็พาเราไปเที่ยวได้มีความสุข อ่ะ พอเรียบร้อยกลับมา ไปประมาณเช้ากลับมาก็บ่ายๆเย็นๆบ่ายๆเย็นๆกลับมา
เออใช่ครับบ่ายๆเย็น บ่ายสามประมาณนั้น
อ่าพอไปเที่ยวกินกาแฟกาแฟถ่ายลงถ่ายรูปกลับมา เช้าอีกวันหนึ่งก็กลับ ตั้งใจกันเลยว่าจะ ขึ้นอุทยานภูทับเบิก
ครับขึ้นเพื่อลงอีกทาง
หรือเพื่อลงอีกทางเราอยากจะชมวิวไง
ครับ
ก็ไม่รู้อะไรหรอกไปถึงไอ้จอร์จก็นอนบนตักดีๆ ก็กำลังจะจ่ายตังค์อยู่ๆนี่ไอ้จอร์จโผล่หัวขึ้นมา ปึ้ง เจ้าหน้าที่เห็น <laughs> ชี้เลยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มี สัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้ ก็ เผื่อใครที่ยังไม่รู้เหมือนพวกเรา สัตว์เลี้ยงพาเข้าไปในอุทยานไม่ได้นะครับ เขาเขามีป้ายเขียนไว้เลยแล้วมีค่าปรับที่แพงมาก เออ เราก็เพิ่งรู้วันนั้นเหมือนกัน ก็โชคดีว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็นก่อนเราจะได้ไม่ต้องทำผิดกฎระเบียบ ก็วนกลับมาทางเดิม ทีนี้ขาลง ขาลงขับยังไง
ขาลงก็เกียร์ต่ำพี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองประมาณนั้นครับแล้วก็ปล่อยไหลแตะเบรกบ้าง
เกียร์ต่ำ อ๋อ พอเกียร์มันจะอื้อมันก็จะลากแต่ความเร็วต่ำใช่ไหมแต่รอบมันจะสูงหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่รอบสูงแต่ว่าความเร็วไม่ไม่ขึ้นครับ
อ่า แต่คันยาริสเหมือนเดิมครับ หนักเบรก <laughs> มอไซค์ขับตามเหม็นกลิ่นเบรกทั้งทางตลอดทาง ก็ นั่นแหละ เป็นประสบการณ์เที่ยวหน้าก็จะเตรียมรถเตรียมเบรกอะไรให้ดีกว่านี้ แต่คันนี้รอด พอลงมาถึงตีนเขา พอยแรกที่เราจะไปคือลพบุรี เก็บ footage นิดหน่อยที่ลพบุรีเนี่ยถ่ายรายการนิดหน่อย
ครับ
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะเครื่องยนต์
เอ่อเครื่องยนต์ยังไม่มีปัญหาครับ
มีปัญหาเดียวคือรถสั่นป้ายทะเบียนขาด
ใช่ครับ <laughs> ไฟทะเบียนขาด แล้วก็
ซึ่ง
มีไฟครับมีไฟขาดสองดวงไฟเลี้ยว
อ๋อ
น่าจะเพราะว่าแบบรอบสูงไฟแรงเลยครับตบพอตบจะเลี้ยวแซงตบไฟเลี้ยวปุ๊บขาดเลย
งั้นมันต้องมี เดี๋ยวปรึกษาพี่เอ
ครับ
ทำตัวทำตัวเขาเรียกว่า
กันกระชากอะไรเงี้ย
คล้ายๆใช่ stabilizer คล้ายๆ stabilizer เวลามันสูงไปจะตบตบตบไว้อะน่าจะใช้พวกคาปาพวกอะไรไปเก็บประจุไว้ แล้วให้มันคลายนะเออ โอเค มันมันก็เป็นการแปลงไฟอะเนาะแล้วพอรอบมันสูงมันจัดจริงๆ
ครับ
แล้วด้วยระบบรถรุ่นเก่ามัน เขาถนนสมัยนั้นน่ะเขาคงไม่ได้ทำมาให้เรา
ขี่ขนาดนั้น
เออคือคือไอ้กำลังเครื่องที่เขาให้มารอบสูงเนี่ย คงทำไว้แบบลากจูงแบบซาเล้งหรือว่าขนของอะไรหนักๆ
ครับ อืม
ก็มาถึงลพบุรีก็รู้ตัวอีกทีก็ป้ายทะเบียนหาย
ใช่ครับ
พอถึงลพบุรีพักกินข้าวกินปลาถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็ซัดอีกทีถึงกรุงเทพเลย
ครับ
ต้องขอบอกว่า สนุกมากทริปนี้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เที่ยวพักกินนู่นกินนี่ ไม่มีปัญหาอะไรเลย กลับมากลายเป็นรถที่ อีกคันหนึ่ง ไม่ได้เตรียมก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องความร้อนแต่ว่า มันมีปัญหาด้วยความที่รถมันเก่า แต่ว่าเราเราอยากไปเที่ยวอ่าต้องขอบอกว่าไม่แนะนำให้ทำตามอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าที่ พาไปได้อะเพราะว่า รถคันนี้ใช้อยู่ทุกวัน รู้ limit มันอยู่ว่าประมาณไหน สมมติมันเตือนปุ๊บขี่ประมาณนี้มันจะเตือนแล้ว อย่างตอนนี้เรารู้จังหวะรถเราว่า ขี่ประมาณ สามร้อยกิโลต่อเนื่องเนี่ย ถ้าเราซัดความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะเริ่มมีความร้อนเตือนแล้ว ให้เราขับช้าหน่อย
เหมือนว่าเราเรารู้จักรถเราอะไรประมาณนั้น
ต้องรู้จักรถเราใช่ อันนี้ แต่สมมติถ้าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ก็นั่นแหละครับ เหมือนอย่างที่น้องเก่งทำคือ หาช่างเลยเซ็ตเปลี่ยนยงเปลี่ยนยาง เพราะเราจะเดินทางไกล
เอาเอาให้ปลอดภัยที่สุด
เอาให้ปลอดภัยใช่ มันจะได้สนุกด้วยไม่งั้นไปเป็นอะไรกลางทางมันเที่ยวไม่สนุก คลิปเราตัวตอนที่ทำ อาร์ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยคนมาดูเยอะเหมือนกันนะ
ครับใช่พี่
โอ้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก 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 มาดูแล้วก็สัญญาว่าจะพาไปดูอีกคัน ทีนี้พามันขับเที่ยวเลย เออ เริ่มสนุกกับการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเนาะ การการออกไปเที่ยวบ้าง ก็เดี๋ยว หลังเทปนี้ออกไปอาจจะมี รายการพักผ่อนในการเที่ยวบ้าง เดี๋ยวซื้อมอเตอร์ไซค์ขับไปเที่ยวกับเก่งบ้างดีกว่า <laughs> แต่บอกแต่ตอนตอนอัดเทปนี้อยู่แม่โทรไปคุยกับแม่มาแม่ยังไม่อนุมัติ <laughs> แม่ขัดกูทุกเรื่องเลย ก็นั่นแหละครับทุกคน สุดท้าย พาไป ดูว่า รถเก่าๆที่ที่เคยเอามาลงในรายการอย่างเงี้ย มัน สามารถพาเราออกไปพักผ่อนหย่อนใจไปหา inspire ในการกลับมาใช้ชีวิตได้ ก็ ท้ายที่สุดอาจจะฝากเล็กๆน้อยๆว่า เราในยุคนี้อาจจะถูกปลูกฝัง หรือถูกสื่อถูกอะไรให้ให้การแบบหาเงิน ทำงานอะไรหนักก็เป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าลืมใช้ชีวิตเพราะว่า หลายคนรู้ว่าชีวิตเรามันสั้นนิดเดียวอยู่มาไม่ถึง สองหมื่น วันเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว ออกไป ออกไป หา inspire สิ่งใหม่ๆเข้าชีวิตบ้าง เนี่ยอย่างเก่งเนี้ย ไม่ต้องรอมีรถแพงถึงไปไม่ต้องรอมีเงินล้าน เราแค่แบบ เคลียร์เวลาอ่ะสามวันนี้
ใช่
เราหยุดเราจะไปอ่ะทริปเพื่อนไปด้วยกัน นัดกันไปสามวัน ก็ ในแพร่มเทปหน้า จะพาไปดูอะไรเดี๋ยวรอเจอกันครับสำหรับเทปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ